สวัสดีครับแฟนคลับ FC วาซั่น ชาแนลนะครับ มาแล้วงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วสนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ดูมานะครับบนล่างนะครับ 3 4 6 3 3 7 3 8 8 3 นี่กลับนะครับ 6 4 7 4 4 8 6 7 6 8 8 6 นะครับ อันนี้กลับนะครับ บนล่างนะครับ ถ้ามันมาก ท่านก็ต้องวกมาที่งบน้อยนะครับ งบน้อยคือตรงนี้นะครับ งบน้อยนี่เด่นเลยครับ เด่นเลยครับ งบน้อยนี่ 6 4 3 4 6 3 ฟันตรงๆเลย 3 ตัวคือตัวเด่นนะครับ นี่คืองบน้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบ บนล่างนะครับ งบน้อย ท่านชอบเลขวิ่ง หรือเลขเหนื่อยท่านก็วกมาตรงนี้นะครับ เลขวิ่งนะครับ มี 3 ตัวนะครับ 3 4 6 นะครับ เลข 3 เลข 4 เลข 6 นะครับ นี่คือเลขวิ่งนะครับ เลขเหนื่อยนะครับ อย่าลืมนะครับ เลขวิ่ง 100% ไม่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียวนะครับ เน้นนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ กรอบสี่เหลี่ยม งวดวันที่ 1 มีนาคม อันนี้งบน้อยนะครับ งบน้อย อย่าลืมนะครับ กลับมา เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ขอให้แฟนคลับ FC วาซั่น ชาแนล ปังปังร่ำรวยโชคดีเหมือนหวยงวดที่ผ่านมา วันนี้หวัดดีครับ